สวัสดีครับอยู่กับผม guynawapon ครับ ต้องบอกว่าเกมดาร์บี้แมนเชสเตอร์ฮะเป็นอะไรที่หัวเสียครับผมสำหรับแฟนๆแมนยูอย่างเราๆครับผม โดยเฉพาะรอยคีนฮะออกมาสับบรูโน่เฟอร์นันด์อีกรอบหนึ่งครับผมอีกยกหนึ่งเลยว่าเขาไม่เหมาะเป็นกัปตันทีมครับผม และสิ่งที่รอยคีนจะทำเป็นสิ่งแรกหลังจบเกมนี้ก็คือเขาจะปลดบรูโน่เฟอร์นันด์ออกจากการเป็นผู้นำทัพปีศาจแดงหรือกัปตันทีมนั่นเองครับผม โดยรอยคีนฮะออกมาวิจารณ์การทำหน้าที่กัปตันทีมของบรูโน่เฟอร์นันด์ฮะว่าเขาไม่มีคุณลักษณะที่จะเป็นกัปตันทีมที่ดีผ่านสกายสปอร์ตนะครับผม โดยมีจังหวะหลายต่อหลายครั้งฮะที่บรูโน่แสดงท่าทางในสนามแบบไม่เหมาะสมฮะ โดยรอยคีนฮะพูดถึงเรื่องนี้ว่าสิ่งแรกที่ผมจะทำฮะผมต้องบอกคุณเลยสำหรับการได้ดูเขาเล่นอีกครั้ง ผมจะปลดเขาออกจากการเป็นกัปตันทีมแน่นอน 100% ผมรู้ว่ามันเป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่และแน่นอนพวกเขาเพิ่งเปลี่ยนกัปตันทีมจากแม็กควายบรูโน่เฟอร์นันด์ไม่มีคุณสมบัติของกัปตันทีมเลย ผมคิดว่าเขาเป็นนักเตะมากพรสวรรค์ไม่ต้องสงสัย แต่สิ่งที่ผมเห็นเขาในเกมนี้ ผมรู้ว่าเราเคยคุยเรื่องนี้กันมาแล้ว การวินเหวี่ยงคร่ำครวญเหวี่ยงแขนไปมาในอากาศตลอดเวลาเรื่องพวกนี้มันรับไม่ได้ ผมจะปลดเขาจากกัปตันทีม คุณอยากเริ่มเปลี่ยนแปลงจากตรงไหนล่ะ ผมก็จะเริ่มจากตรงนั้นก่อน เพราะผู้จัดการทีมสามารถทำได้ เขาคือเครื่องตรงข้ามกับสิ่งที่ผมต้องการในตัวกัปตันทีม และนี่ก็คือสิ่งที่รอยคีนคิดครับผมก็เลยวิจารณ์ออกมาถึงการทำหน้าที่เป็นกัปตันทีมของบรูโน่แฟร์นันเดสครับผมและเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ฮะเห็นด้วยกับรอยคีนหรือเปล่าฮะก็สามารถมาคอมเมนต์คุยกันได้ใต้ด้านล่างคลิปนี้เลยฮะวันนี้ก่อนจากกันไปก็อยากจะให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Facebook TikTok YouTube ของ Friendsport ด้วยขอบคุณที่การติดตามล่วงหน้าเจอกันใหม่คลิปต่อไปฮะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ